สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาทำนะคะ แกงเห็ดนะคะ วัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบทั้งหมดนะคะ ที่ต้องเตรียมไว้นะคะ ก็มีนี่เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแฟลชสักหน่อยนะคะ มีเห็ดนะคะ มีเห็ด แล้วก็มีบวบนะคะ แล้วก็มีใบแมงลัก น้ำปลาร้านะคะ ประมาณ 1 ทัพพีนะคะ น้ำปลาร้า แล้วก็มีชะอม แล้วก็มีข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่ว แล้วก็มีตะไคร้ มีพริกกะเหรี่ยงนะคะ ไว้เป็นลูกโดดนะคะ พริกกะเหรี่ยง แล้วก็มีพริกตำนะคะ พริกแดงจินดากับหอมแดงนะคะ เอาไปโขลกนะคะ ก็โขลกพอหยาบๆนะคะ แล้วก็มีน้ำยานางนะคะ น้ำยานางก็ใส่หม้อไว้แล้วนะคะ เปิดแก๊สไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวรอเดือดก่อนนะคะ รอเดือดแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็น้ำยานางก็เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกกับหอมลงไปเลยนะคะ พริกหอมแดงตำนะคะ ใส่ลงไป พร้อมกับตะไคร้ทุบนะคะ ตะไคร้ทุบหั่นเป็นท่อนๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ปรุงเลยนะคะ ปรุงด้วยน้ำปลาร้านะคะ ใส่ลงไปนะคะ น้ำปลาร้า ตามด้วยข้าวคั่วนะคะ ตามด้วยข้าวคั่วเลย แล้วก็คนๆๆให้ข้าวคั่วละลายนะคะ อย่าให้ข้าวคั่วจับกันเป็นก้อนนะคะ คนๆไปนะคะ คนไป จากนั้นก็ใส่บวบนะคะ ใส่บวบลงไปก่อนนะคะ ใส่บวบลงไปแล้วรอเดือดนะคะ ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เปิดดูนะคะว่าเดือดหรือยัง ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ พอเดือดแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ ใส่เห็ดลงไป เห็ดเยอะมากเลยนะคะ เห็ดเยอะมากเลย เต็มหม้อเลยนะคะ แกงครั้งเดียวนะคะ กินได้หลายมื้อเลยนะคะ กินได้ 2-3 มื้อเลย แกงเยอะๆนะคะ แล้วก็เวลาเรากินไม่หมดเนาะ เราก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ทานได้หลายๆวันนะคะ หลายๆมื้อนะคะ เห็ดสุกง่ายนะคะ ก็ไม่ต้องให้เดือด ไม่ต้องให้เดือดมากนะคะ เห็ดเขาสุกง่ายมาก บวบเขาก็นิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้บวบนิ่มแล้ว แล้วก็ตามด้วยใบชะอมนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใบชะอม ใบชะอม ต่อไปก็ตามด้วยนี่เลย ใบแมงลักนะคะ แกงเห็ดนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ใบแมงลักนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็กดๆให้เขาจมน้ำนะคะ ใบแมงลักจมน้ำลงไป กลิ่นหอมก็จะขึ้นมาเลยนะคะ กลิ่นหอมเตะจมูกเลยนะคะ ว้าว สีสันนะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยนะคะ แกงเห็ดค่ะ วันนี้แกงเห็ดนะคะ แล้วก็มาชิมดูนะคะ ชิมรสชาติดูก่อน รสนัวมากเลยค่ะ แต่ว่าอยากเติมปลาร้าอีกนิดหน่อยนะคะ เติมปลาร้าอีกสักประมาณครึ่งทัพพีนะคะ รสชาติจะได้เข้มข้นขึ้น รสชาติแซ่บนัวนะคะ แซ่บนัวมากๆเลยนะคะ ไม่เผ็ดมากนะคะ กำลังพอดีเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดมากนะคะ แล้วก็ตามด้วยลูกโดดนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เพิ่มสีสันด้วยลูกโดดนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ แกงเห็ดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดแก๊สก่อนนะคะ ปิดแก๊ส ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็มาตักแกงเห็ดเสิร์ฟกันนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ แกงเห็ดค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนลด้วยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ